เรื่องของตัว e-sport นะครับผมก็ภาพเท่าที่ฟังจากดรต้นสนก็คือว่าโอ้การแข่งขันการเล่นเกม กันเนี่ยเติบโตขึ้นค่อนข้างมากนะครับผมคนเล่นก็เท่าเท่าเท่าที่ดูเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของประชากรของไทยแล้วมั้งเกินเกินกว่านั้นด้วยมั้งนะครับผมถ้าซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้มาแทนมีโอกาสที่จะมาแทนใน traditional sport มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับผม
อ๋อครับครับก็เอ่อ คือผมคิดว่าคงไม่ไม่ถึงกับมาแทนนะครับคงเป็นคงเป็นอีกวงการหนึ่งมากกว่าที่ที่มาใช้แข่งกันคือผมว่าคนคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจในช่วงโควิดเพราะคนหันมาหันมาถามเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีธีมที่มันชัดๆว่าเกมอย่างอย่างฟุตบอลแข่งกันไม่ได้คนมาหันมาแข่งฟีฟ่าแทนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับมันก็เลยก็น่าจะมีความชัดแต่ผมว่าสุดท้ายกีฬามันก็ยังแตกต่างนะครับมันก็ยังมันก็ยังไม่เหมือนกันซะทีเดียวผมคิดว่ามันทำให้เกิดการยอมรับ e-sport มากขึ้นแล้วมันจะทำให้ e-sport โตมากขึ้นนะครับแต่ e-sport มันก็ไม่ได้มีแค่เกมที่เป็นเกมกีฬาเท่านั้นมันเป็นเกมอะไรก็ได้ตีป้อมอะไรก็ได้ใช่ไหมครับอย่าง อาร์ โอ วี เพราะฉะนั้นมันมันมันมีหลายรูปแบบซึ่งผมว่ามันก็จะเป็นอีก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 การ competition อีกแบบหนึ่งนะครับที่เข้ามาแต่มันคงไม่ได้มาแทนไอ้ตัว traditional sport ของเราแน่นอนนะครับซึ่งว่าแฟน traditional sport เขาก็ยังเหนียวแน่นมากนะครับ
เหนียวแน่นกันอยู่
ใช่
ครับครับครับ แต่ก็เดี๋ยวนี้เห็นก็มีการรับในเรื่องของ e-sport มาเป็นสปอร์ตจริงๆมากขึ้นมีการแข่งใน เรื่องของเอเชียนเกมก็มี e-sport ด้วยใช่ไหมครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
ใช่ครับ ยอมรับความยอมรับสูงขึ้นเยอะครับแล้วก็ จะเห็นว่ามันก็เป็น entertainment แบบหนึ่งนะครับเพราะเราก็จะเห็นแบบเดียวกันว่าคนที่อยู่ในวงการ e-sport และประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะมีไม่ใช่แค่คนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ต้องแข่งเกมอย่างเดียวเขาจะแข่งเกมช่วงหนึ่งของชีวิตเขาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เหลือเนี่ยเขากลายเป็น influencer คือเขาเล่นเกมที่เราเรียกกันว่าเป็นเป็นสตรีมเมอร์ครับคือว่าเขามาเล่นออนไลน์แล้วก็เล่าเรื่องให้คนฟังนะครับ เพราะว่าคือเวลาเขาทำอย่างเงี้ยปรากฏว่าสุดท้ายสิ่งที่เขากลายเขาเขาก็ได้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนอินฟลูเอนเซอร์ใน Instagram ในอะไรอย่างเงี้ยครับบริษัทต่างๆก็ไม่เขาโฆษณาแล้วเขาก็ได้รายได้จากโฆษณาจากอะไรต่างๆนี่มากก็เดือนก็เป็นเป็นแสนๆนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ก็จะเห็นมันมีอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นมาจากการที่มันมีการยอมรับตรงนี้มากขึ้นนะครับซึ่งซึ่งมันมันก็เป็นมันก็เป็นอีกอีกอีกธีมหนึ่งมันไม่ได้มาแทนเรื่องกีฬาเลยแต่มันเหมือนว่ามันอาจจะมากลายเป็นเกิดอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่รูปแบบใหม่ขึ้นมา